ทุกย่างก้าวของคนที่มีความฝัน คือทุกวินาทีที่สำคัญบนเส้นทางสู่ความสำเร็จ Joy and Coin นวัตกรรมการตลาดแนวใหม่ของธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อหนึ่งเดียวของไทย ที่การันตีความสำเร็จจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปี เราคือธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนน้อย แต่ให้ผลสำเร็จอย่างคุ้มค่า ด้วยเครื่องมือทางการตลาดที่ครบถ้วนและรอบด้านมากที่สุดของประเทศ เพราะเราคือ Joy and Coin เอ็ม แอล เอ็ม Digital Solution กล้าที่จะก้าวด้วยความแตกต่าง ภายใต้การนำของดรสมชาย หัชลีลหา ประธานกรรมการบริหาร บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด
ทุกท่านครับ ถ้าวันนี้ความไม่แน่นอนของสังคมนำมาซึ่งความไม่มั่นคงของธุรกิจ อะไรคือสิ่งที่จะสามารถทำให้ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงความมั่นคงที่แท้จริง วันนี้ครับจอยคอยได้ค้นพบ รูปแบบนวัตกรรมขายตรงแบบใหม่ ที่จะเติมเต็มความฝันของผู้คนให้เข้าถึงซึ่งความมั่นคง โดยวันนี้จากนวัตกรรมที่บริษัทได้สร้างขึ้น ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจะทำให้ทุกคนเป็นเจ้าของระบบที่ทำให้ท่านเป็นเจ้าของร้านค้า จากสาขาที่อยู่ทั่วประเทศ และจากห้างที่จะเกิดขึ้น ผมมั่นใจเลยกันครับว่าระบบนี้จะส่งเสริมสนับสนุนที่ทำให้ทุกคนเป็นเสมือนหนึ่งเจ้าของระบบที่ทำโดยไม่ต้องลงทุน และระบบที่ว่านี้นำมาซึ่งความสำเร็จอย่างมั่นคงครับ ทุกท่านครับ วันนี้รูปแบบที่สามารถทำให้ทุกคนไปสู่ระบบความสำเร็จนี้ได้จริง เป็นเพราะเรามีระบบฝึกอบรมครับ ระบบฝึกอบรมนี้นำมาซึ่งความได้เปรียบเพราะวันนี้ไม่ว่าท่านจะมีการศึกษามากแค่ไหน แต่วันนี้จอยคอยมีระบบที่ได้พัฒนาที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงการเรียนรู้โดยง่ายๆครับ และนี่ครับคือรูปแบบที่จอยคอยได้ค้นพบ โดยการเปลี่ยนทุกรายจ่ายจากการบริโภคของผู้คนผ่าน digital solution มาเป็นรายรับของเจ้าของระบบ และด้วยระบบดิจิตอลนี้ที่มีระบบ e-wallet ที่จะแปรเปลี่ยนทุกการใช้จ่ายจากคำสั่งซื้อผ่านระบบ e-wallet เพราะระบบนี้ส่งเสริมให้ทุกคน มีการดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เวลาไหนที่ใดในโลกนี้ เพราะระบบนี้สามารถแปลงเป็นคำสั่งไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้า ขายสินค้า สั่งสินค้า ส่งสินค้า ทุกอย่างสามารถผ่านระบบด้วยปลายนิ้วสัมผัส และจากทั้งหมดนี้แหละครับที่เรามั่นใจครับว่าไม่ว่าจะสินค้าหลากหลายนับหมื่นรายการจากร้านค้าที่มีทั่วประเทศ หรือแม้แต่ร้านค้าจากระบบ e-wallet ที่ทำให้เกิดเป็นร้านค้าของท่านเอง จากการที่แปลงบ้านของท่านมาเป็น เจ ซี Shop หรือ เจ ซี ไอ Mart ทุกการใช้ชีวิต ผ่านสกรีนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์มือถือ iPad คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่สมาร์ททีวีในอนาคต ทั้งหมดนี้สามารถที่จะทำให้ท่านเข้าถึงแหล่งข้อมูล สื่อสารกันได้โดยไม่มีความยากลำบาก ทั้งหมดนี้นำมาซึ่งความง่ายต่อการดำเนินชีวิต และนำมาซึ่งประโยชน์ทางธุรกิจ โดยทำให้ทุกคนเข้าถึงความเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงครับ ครับ และทั้งหมดนี้คือ เจ เอ็น ซี เอ็ม แอล เอ็ม Digital Solution ครับ ที่จะตอบโจทย์ทุกคำตอบเพื่อให้ชีวิตง่ายๆ ลงตัวโดยไม่ยากด้วยปลายนิ้วสัมผัสครับ
Joy and Coin คือโอกาสที่เปิดกว้างสำหรับผู้ที่มีความฝันและต้องการความสำเร็จทุกคน มาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์ของผู้นำธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อแนวใหม่ สู่ปีที่ สิบสาม อย่างยิ่งใหญ่และมั่นคง Joy and Coin เอ็ม แอล เอ็ม Digital Solution